คลิป คร่าวๆก่อนนะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะฮะ คันนี้กาดหม้อน้ำ ส่งไปชุบใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นประมาณนี้ฮะ ชุบมาแล้วอันนี้ ไม่มีกาดหม้อน้ำครอบก็จะดูโล่งๆนิดนึงครับ มีท่อแต่งมีกองแต่งนะฮะคันนี้จะพันผ้าพันท่อใหม่ ครับ ชุดหน้าสวยใสนะครับระบบไฟใช้ได้หมด เครื่องใส เครื่องดีนะฮะไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลย ล้อหลังเบอร์สองร้อยนะครับ ของไฟท้าย อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะเพราะว่าเห็นทักกันมาหลายคนแล้วว่ารถเหลือไหม ตอนนี้ก็ยังอยู่ในอู่อีกสองคันนะจ๊ะ เร่ง ทำส่งลูกค้าอยู่ไอ้คันนู้นก็ รอส่งเมืองกาญ ครับอันนี้ก็คือเก็บงานแล้วเป็นลักษณะนี้ก็คือ คลิปโครงคลิปเครื่องก็จะ <coughs> พ่นใหม่ตัวโครงก็จะพ่นใหม่นะครับ นี่ก็ล้อหลังเบอร์สองร้อยเหมือนกัน อันนี้ลูกค้าสั่งสีขาว ครับ ประมาณนี้ นะจ๊ะ นี่ ดูคร่าวๆกันก่อน จะมาดูรถที่บ้านก็ได้นะครับ เราก็มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะจ๊ะ เนียนเลยคันนี้ ใสๆทุกจุด